พวกเราชาวชนประท
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้ทางทีมงานประชาสัมพันธ์สำนักงานชลประทานที่3เราก็พาท่านผู้ชมยังอยู่กับกิจกรรมของการรวบรวมและถ่ายโอนความรู้จากบุคลากรในสังกัด สำนักงานชลประทานที่ 3 ที่เราค้างไว้ครั้งที่แล้ว เรายังติดผู้ชมในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ นาปีนะครับ เราวันนี้เองเราก็ยังอยู่กับคุณสุรินทร์ ทรัพย์สกุลหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานเรศวร ได้ให้เกียรติเรามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำนาปีนะครับ หรือการบริหารจัดการน้ำฤดูฝนในปี 59 นะครับ การบริหารจัดการน้ำในปี 59 นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับพี่ต้องครับในปีที่แล้ว
ครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต่อเนื่องจาก ครั้งที่แล้วที่เราได้คุยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนนเรศวร จากเริ่มตั้งแต่ปี 58 ซึ่งประสบภัยแล้งนะครับพอมาปี 59 นะครับก็มีภัยแล้งต่อเนื่อง ก็ทำให้เห็นว่าน้ำในเขื่อนสิริกิติ์มีน้อยจนไม่สามารถที่จะวางแผนการส่งน้ำในฤดูฝนได้ ก็เป็นผลกระทบอย่างรุนแรงครับต่ออาชีพเกษตรกรของเขตจังหวัดพิษณุโลกรวมทั้งจังหวัดพิจิตรและใกล้เคียง คราวนี้ย้อนมาที่เขื่อนนเรศวรนะครับเขื่อนนเรศวร ในช่วงฤดูแล้งของปี 58 ต่อเนื่องปี 59 เราช่วยเหลือในเรื่องของการส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคให้กับทางพื้นที่ที่อยู่ในลุ่มน้ำน่านนะครับได้ผ่านพ้นมาแล้ว พอในช่วงของเริ่มฤดูฝนปี 59 ทางกรมชลประทานได้ประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องว่าปีนี้น้ำน้อยนะครับก็งดการทำนาปังแล้วก็ การทำนาปีจะใช้ น้ำฝนเป็นหลักและใช้น้ำชลประทานเสริมเท่านั้นนั้นเราจึงไม่สามารถกำหนดแผนการส่งน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรของเราได้นะครับโดยเฉพาะในเขื่อน ในส่วนรับผิดชอบของเขื่อนนเรศวรก็คือพื้นที่ทุ่งสารประมาณ 95,750 ไร่หรือตัวเลขกลมๆ 100,000 ไร่เนี่ย เราแจ้งเกษตรกรไว้ว่าและผู้นำไว้ว่าปีนี้เราไม่มีการประกาศแผนการส่งน้ำแต่เราจะรอจังหวะของน้ำฝนที่ตกมาบริเวณท้ายเขื่อนสิริกิติ์หลังจากที่เขื่อนสิริกิติ์ไม่สามารถปล่อยน้ำมาช่วยในเรื่องการเกษตรได้เราจะใช้น้ำฝนที่อยู่ท้ายเขื่อนสิริกิติ์มาเป็น ปัจจัยเป็นน้ำต้นทุนในการ ทำให้ชาวนาได้มีน้ำในทำนาปีนะครับก็เริ่มต้นอย่างนี้เลยนะครับเขื่อนนเรศวรเนี่ยหลังจากที่กรมอุตุประกาศเข้าฤดูฝนเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2559 ก็เริ่มมีฝนตกภายในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของ ทุ่งสารเองนะครับรวมทั้งพื้นที่ท้ายเขื่อนสิริกิติ์ตั้งแต่ จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นต้นมานะครับเราก็ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าเมื่อ ประกาศให้มีฤดูฝนให้เป็นช่วงฤดูฝนตั้งแต่ 18 พฤษภาพื้นที่ลุ่มต่ำ ให้พิจารณาน้ำต้นทุนของตัวเองโดยเริ่มทำการเพาะปลูกได้นะครับก็ปรากฏว่าก็มีเกษตรกรบางส่วนที่ตัดสินใจเพาะปลูกโดยการหว่านข้าวโดยการไถแห้งแล้วก็หว่าน เพื่อรอฝนเมื่อฝนตกมาข้าวก็จะงอกตามปริมาณความชื้นนะครับทางเขื่อนนเรศวรเราก็ติดตามปริมาณน้ำฝนมาตลอดก็เห็นผลว่าเราสามารถเริ่มเก็บน้ำได้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาคือหลังประกาศฤดูฝน 18 พฤษภาคม 1 มิถุนาก็ประมาณ 22 วันเราก็เริ่มกักเก็บน้ำจากเหนือเขื่อนซึ่งเดิมเนี่ยเราถูกกำหนดไว้ให้เก็บไว้แค่บวก 44.3 เมตร รทก.ก็คือจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เราก็เก็บน้ำเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 นะครับพอวันที่ 2 เราเริ่มเก็บเนี่ย เราก็สามารถเก็บน้ำได้ขึ้นมาถึง 45.3 ขึ้นเก็บได้ประมาณ 1 เมตรภายใน 1 วันเมื่อเราเริ่มเก็บกักโดยเราจะติดตามผลการส่งน้ำระบายน้ำของเขื่อนที่สถานี N5A คือพิษณุโลกไว้ไม่ให้น้ำขาดนะครับเขื่อนนเรศวรเก็บน้ำจนถึงวันที่ 24 มิถุนายนเนี่ยได้ระดับที่ 46.40 คือเก็บน้ำได้ประมาณ2เมตร10 เซนจากเดิมนะฮะในระยะเวลาประมาณ 24 วันนะครับ ในระยะเวลานี้แล้วก็ ปรากฏว่าในช่วงของกลางเดือน มิถุนาก็คือประมาณที่ 8 เราได้รับข่าวจากเกษตรกรว่า มีเกษตรกรบางพวก ได้ฟังข่าวจากชลประทานไปว่า เราเริ่มให้นาดอนเนี่ย เพาะปลูกได้ประมาณกลางเดือนกรกฎาคมเขาเข้าใจว่าเราจะประกาศแผนการส่งน้ำประมาณ 15 กรกฎาคมแต่เราก็ต้องประชาสัมพันธ์ผ่านทาง ช่องทางต่างๆอย่างเช่นทาง Facebook ทาง LINE ว่า ปีนี้เนี่ยเราไม่มีแผนการส่งน้ำในช่วงฤดูฝน แต่ว่าวันที่ 15 กรกฎาคมเป็นการประเมินโดยกรมชลประทานว่าที่นาน่าจะเริ่มเพาะปลูกได้เพราะฝนพอเพียงนะครับแล้วหลังจากนั้นวันที่ 16 มิถุนาก็ปรากฏว่าทางกรมสั่งให้เขื่อนนเรศวรเนี่ย ระบายน้ำไปช่วยผลักดันน้ำเค็ม มันเริ่มสวนกระแสตรงที่ว่า ปีนี้เนี่ยปรากฏว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ย ระดับน้ำเค็มสูงขึ้นปกติผิดปกติ ทางกรม ไม่มีน้ำต้นทุนเพียงพอก็เลยให้ทางเขื่อนนเรศวรซึ่งเก็บน้ำไว้ได้ 46.4 เนี่ย ปล่อยลดลงไปนะครับลดไปเหลือ 45.5 นะครับก็คือลดลงไปเกือบเมตรนะครับคือใช้น้ำประมาณ10 ล้านลูกบาศก์เมตรไปช่วยผลักดันน้ำเค็ม นะครับในช่วงนั้นก็ทำให้น้ำระดับน้ำลดตกไปอยู่ที่ 45.5 อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น กรมชลเนี่ยก็ หลังจากได้น้ำแล้วทางกรมชลก็ไม่ได้เข้มงวดในเรื่องของการเก็บน้ำหลาก เราก็พยายามเก็บน้ำหลากเริ่มต้นใหม่นะครับก็ปรากฏว่าวันที่ 26 มิถุนายนกรมชลประทาน ก็ได้อนุมัติให้สำนักชลประทานที่ 3 เนี่ย มีโอกาสได้นำน้ำหลากส่งให้พื้นที่ทำนานะครับ ทางเขื่อนนเรศวรเนี่ยเราเฝ้าดูสถานการณ์น้ำอยู่แล้ว เราก็เลยเริ่มส่งน้ำ นาปีแบบที่ใช้น้ำหลากเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 นะครับ 26 มิถุนายน 27 มิถุนายนเนี่ยเราสามารถดำเนินการส่งน้ำเข้าคลองส่งน้ำได้ จะเห็นว่าตอนนี้เป็นเรื่องบทบาทของเขื่อนนเรศวร ที่เราสามารถเก็บน้ำแล้วก็ส่งน้ำให้ชาวนาได้อย่างเต็มที่ก็คือเริ่ม 27 มิถุนายนนะครับ
อ๋อแล้วการบริหารจัดการน้ำในช่วงนาปีเนี่ยครับอยากทราบว่ามีปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ครับก็อย่างนี้เลยนะครับปัญหาอุปสรรค ของนาปีก็คือ ในช่วงต้นของ 27 มิถุนายนเนี่ยการส่งน้ำของเราเนี่ยเราจะประชาสัมพันธ์ว่าเราส่งน้ำเพื่อเป็นการเสริมฝนความหมายคือ ในช่วงของระยะเวลาแรกๆประมาณ10วันแรกเนี่ยเราจะส่งน้ำหล่อคลอง ส่งน้ำหล่อคลองเข้าคลอง 1ส่งน้ำหล่อคลองเพื่ออะไร1ก็เพื่อให้คลองส่งน้ำที่ผ่านฤดูแล้งมายาวนานมากกว่า6เดือนเนี่ย ได้มีโอกาสได้ดินได้อิ่มตัวป้องกันการรั่วของคลองแบบกระทันหันนะครับ ก็และอีกอย่างหนึ่ง2ก็คือเป็นการเติมน้ำให้กับแหล่งน้ำธรรมชาติปกติในเขตชลประทานเราแหล่งน้ำธรรมชาติเช่นคลองธรรมชาติบ่อยืมต่างๆตลอดทั้งปีเราจะมีน้ำอยู่เต็มแต่ปี59น้ำทั้งหมดแห้งทั้งหมดเพราะว่าเกษตรกร เอาน้ำไปใช้ ไม่ว่าจะใช้ในครัวเรือนหรือใช้ในเรื่องของพืชผลที่เป็นพืชผักต่างๆเพื่อยังชีพเนี่ยปรากฏว่าน้ำหมดเราก็ไปเติมเอาไว้ครับอันนี้ก็คือ ในช่วงของการส่งน้ำระยะเริ่มแรกนะครับก็คือตั้งแต่เริ่ม26ส่งน้ำจริงๆก็คือ27น้ำเข้าคลองแล้วเนี่ยปรากฏว่าในช่วงของ ประมาณ26มิถุนา เราก็เริ่มเก็บกักน้ำเพิ่มขึ้นอีกนะครับจากบวก 46.2 ก็ จนถึงวันที่ 3-4 กรกฎาคม เราสามารถเก็บน้ำได้ที่ระดับเก็บกักก็คือ 47.8 นะครับก็เป็นผลดีครับเป็นผลดีว่าเราสามารถเก็บน้ำ ทั้งเดือนเนี่ยตั้งแต่เริ่มส่งน้ำ33 วันเนี่ยได้ระดับเก็บกักอีกครั้งหนึ่งได้ระดับเก็บกักอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราผลักดันน้ำเค็มไปแล้ว ในการยกระดับน้ำเนี่ยต้องบอกว่าเรา คำนึงถึงในเรื่องของผู้ใช้น้ำในแม่น้ำน่านด้วยอย่างเช่นกระชังปลาเราก็จะเตือนกระชังปลาเราจะใช้กลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์ ชื่อว่ากลุ่มรักน้ำเขื่อนนเรศวรประชาสัมพันธ์ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่เราทราบและกลุ่มไลน์กระชังปลาพิษณุโลกได้ทราบเราก็จะเตือนว่าขณะนี้เราได้เก็บน้ำในแม่น้ำเพิ่มขึ้น เกษตรกรที่อยู่ด้านเหนือน้ำก็ให้มาระมัดระวังในเรื่องของการดึงกระชังปลาเข้ามาอยู่ในฝั่ง เพราะว่ากระชังปลาจะได้ไม่หลุดลอยออกมานะครับแล้วก็เกษตรกรที่อยู่ด้านท้ายเขื่อนนเรศวรก็จะรู้ว่าเมื่อไหร่เราปล่อยน้ำระดับน้ำก็จะมีการขึ้นหรือมีการลงนะครับก็อันนี้ก็เป็นช่องทางของการสื่อสารเพื่อแก้ปัญหาของการบริหารจัดการน้ำ นะฮะ
นอกจากแนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยการประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยครับมันทั่วถึงไหมครับการประชาสัมพันธ์โดยผ่านกลุ่มไลน์เมื่อกี้ที่บอกว่ากลุ่มไลน์ รักน้ำเขื่อนนเรศวรใช่ไหมครับมันทั่วถึงกับเกษตรกรทุกๆคนในเขตพื้นที่ของโครงการไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ในยุคเทคโนโลยีของ ระบบออนไลน์เนี่ยนะ
ครับ
ผมว่ามันทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วแล้วก็
ครับ ครับ
สู่เป้าหมายได้จำนวนมากในเวลาอันสั้นนะครับ
ครับ
ถามว่าทั่วถึงไหม หลังจากที่เราประชาสัมพันธ์ผ่านกลุ่มไลน์แล้วก็ Facebook เนี่ย
ครับ ครับ
เกษตรกร หลายคนที่ใช้เทคโนโลยีมือถือเหมือนกันเนี่ยเขาสามารถรู้แล้วสามารถบอกต่อกับทาง
ครับ
คนอื่นๆได้รวดเร็วมากนะฮะอย่างเช่นนะครับ
อืม
กรณีปัญหาของการส่งน้ำของเราเมื่อเราเริ่มส่งน้ำวันที่ 26 มิถุนายนนะครับถึง 2 กรกฎาคมนะฮะประมาณ 7 วัน ปรากฏว่ามีเกษตรกรหลายกลุ่มแจ้งเรามาว่า รวมทั้งตัวเราก็ตรวจสอบนะครับปรากฏว่าคลองส่งน้ำที่เราส่งเข้าไปเนี่ยอย่างเช่นคลองมาต้องพรหมพิรามเนี่ยปรากฏว่าที่เราคาดการณ์ว่าดินมันจะทรุดตัวเพราะว่าคลองมันแห้งมานานอาจจะมีรอยแตกระแหง
ครับ
ปรากฏว่าเกิดขึ้นจริงฮะปรากฏว่าวันที่เสาร์ที่ 2 กรกฎาคมเราได้รับรายงาน จากเจ้าหน้าที่เราผ่านกลุ่มไลน์และทางผู้ใหญ่บ้านที่ใช้ไลน์เนี่ยส่งรูปภาพมาให้เราดูเลยว่า นี่ตอนนี้คลองมาต้องเนี่ยมีรอยรั่วอยู่ประมาณ5จุดแล้วเราก็เข้าตรวจสอบได้อย่างทันท่วงทีก่อนที่จะเกิดความเสียหายกับคลองไปมากกว่านี้ฮะอันนี้ก็คือประโยชน์ของกลุ่มไลน์แล้วก็มันทำให้เราสามารถที่จะเข้าแก้ไขปัญหาได้อย่างทันเวลาแล้วก็ เขาก็ทราบสาเหตุโดยทั่วถึง เกษตรกร บางคนไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะบอกเขาไม่ได้ แต่ตอนนี้เขาจะรู้แล้วเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้
อืม
ข้อมูลถูกต้องขึ้นรวดเร็วขึ้น นะฮะนี่คือปัญหาของการส่งน้ำและการแก้ไขด้วยการสื่อสาร
อ๋อครับ ก็คือเขื่อนนเรศวรเนี่ยมีการนำเทคโนโลยี มาใช้ในการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำของเขื่อนเองนะครับเพื่อและยังมีการทำงานร่วมกันระหว่างกรมชลประทานเองเนี่ยกับเกษตรกรนะครับในการรายงานเหมือนกับว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นเจ้าของ ในการเจ้าของในการ ทรัพย์สินของเขาน้ำก็เหมือนเป็นทรัพย์สินของเขาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
อืม ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีในการ จัดการความรู้นะครับ เกี่ยวกับมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์ในการทำงานนะครับสำหรับตอนหน้ามีองค์ความรู้อะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่ต้องครับ
ก็ตอนหน้าจะมาเล่าถึงวิธีการทำงานของค้างไว้แล้วกันนะครับว่าหลังจากที่เราทราบว่า เกษตรกรและเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้รายงานเรื่องเกี่ยวกับคลองชำรุดเนี่ย
ครับ
ที่อย่างที่คลองมาต้องตำบลมาต้องอำเภอพรหมพิรามเนี่ยเข้ามาถึง5จุดเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างเพราะว่า
ครับ
ยุคนี้ทำงานต้องรวดเร็วนะครับแล้วผลกระทบกับเกษตรกรที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องแก้ปัญหาให้เขาเห็นว่า
ครับ
เราสามารถแก้ปัญหาได้ทันเวลานะเดี๋ยวตอนหน้าจะมาเล่าให้ฟังต่อว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่เรามีเทคโนโลยีดีๆแล้วก็
ครับ
การสื่อสารที่รวดเร็วถูกต้องมากขึ้นก็น่าจะเป็นโอกาสต่อไป
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เกริ่นเพียงแต่เบื้องต้นว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำอย่างไรนะครับ ตอนหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันต่อในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
พวกเราชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทย